อย่านำเรื่องเท็จมาอย่าเอามือไปทำผิดเป็นพยานเท็จ อย่าติดตามฝูงชนเพื่อทำชั่วและอย่าเป็นพยานในการโต้เถียงเพื่อหันไปตามคนจำนวนมากเพื่อบิดเบือนสิ่งที่ถูกต้อง และอย่าเอาใจคนจนในการโต้เถียงของเขา เมื่อเจ้าพบวัวหรือลาของศัตรูหลงทางเจ้าจงนำกลับไปให้เขาอย่างแน่นอน เมื่อเจ้าเห็นลาของผู้ที่เกลียดเจ้านอนทับใต้ภาระของมัน เจ้าอย่าปล่อยให้เขาต้องรับมือเองเจ้าจงช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอน อย่าบิดเบือนการพิพากษาที่ยุติธรรมของคนจนในการโต้เถียงของเขา จงอยู่ห่างไกลจากเรื่องเท็จและอย่าฆ่าผู้บริสุทธิ์และผู้ชอบธรรมเพราะเราไม่ประกาศให้คนชั่วเป็นคนชอบธรรม และอย่ารับสินบนเพราะสินบนทำให้ผู้ที่มองเห็นตาบอดและบิดเบือนคำพูดของผู้ชอบธรรม และอย่าข่มเหงคนต่างด้าวเพราะพวกเจ้าเองรู้จักใจของคนต่างด้าวเพราะเจ้าเคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินมิเซอิม และเป็นเวลาหกปีเจ้าจงหว่านในแผ่นดินของเจ้าและเก็บเกี่ยวผลผลิตของมัน แต่ในปีที่เจ็ดเจ้าจงปล่อยให้มันพักผ่อนและทิ้งไว้และคนจนในหมู่ประชาชนของเจ้าจะกินและสิ่งที่เขาเหลือไว้สัตว์ป่าจะกินจงทำเช่นเดียวกันกับสวนองุ่นและสวนมะกอกของเจ้า หกวันเจ้าจงทำงานของเจ้าและในวันที่เจ็ดจงพักผ่อนเพื่อให้วัวและลาของเจ้าได้พักผ่อนและบุตรของสาวใช้และคนต่างด้าวได้รื่นเริง และในทุกสิ่งที่เราได้กล่าวแก่เจ้าจงระมัดระวังและอย่าเอ่ยชื่อของผู้ทรงฤทธิ์อื่นๆอย่าให้ได้ยินจากปากของเจ้า สามครั้งในปีเจ้าจงถือเทศกาลเพื่อเรา จงรักษาเทศกาลขนมปังไร้เชื้อเจ็ดวันเจ้าจงกินขนมปังไร้เชื้อดังที่เราได้บัญชาเจ้าในเวลาที่กำหนดในเดือนอวิวเพราะในเดือนนั้นเจ้าออกจากมิเซอิมและอย่ามาเฝ้าเราด้วยมือเปล่า และเทศกาลเก็บเกี่ยวผลแรกแห่งการงานของเจ้าที่เจ้าได้หว่านไว้ ในทุ่งนาและเทศกาลการเก็บรวบรวมในตอนปลายปีเมื่อเจ้าได้เก็บรวบรวมผลแห่งการงานของเจ้าจากทุ่งนา สามครั้งในปีบุรุษทั้งหมดของเจ้าจะต้องมาเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้ายอว อย่านำเลือดแห่งการฆ่าบูชาของเราไปถวายพร้อมกับขนมปังที่มีเชื้อและไขมันแห่งเครื่องบูชาของเราจะต้องไม่คงเหลืออยู่จนถึงเช้า จงนำผลแรกแห่งผลไม้แรกของแผ่นดินของเจ้ามาสู่พระนิเวศของยอวพระเจ้าของเจ้าอย่าต้มลูกแพะในน้ำนมของแม่มัน ดูเถิดเรากำลังส่งทูตสวรรค์องค์หนึ่งไปข้างหน้าเจ้าเพื่อคุ้มครองเจ้าในหนทางและเพื่อนำเจ้าเข้าไปในสถานที่ที่เราได้เตรียมไว้ จงระวังต่อหน้าพระองค์และเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์อย่าขัดขืนพระองค์เพราะพระองค์จะไม่ทรงอภัยการละเมิดของเจ้าเพราะนามของเราอยู่ในพระองค์ แต่ถ้าเจ้าเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระองค์อย่างขยันหมั่นเพียรและจะกระทำทุกสิ่งที่เราพูดแล้ว เราจะเป็นศัตรูต่อศัตรูของเจ้าและเป็นผู้กดขี่ต่อผู้ที่กดขี่เจ้า เพราะทูตสวรรค์ของเราจะไปข้างหน้าเจ้าและจะนำเจ้าเข้าไปหาชาวอมริทีและชาวฮิตทีและชาวเพรซิไทและชาว เค อี เอ็น เอ เอ เอ็น ไอ ที ไอ และชาวฮิวิทีและชาวยิบูซิทีและเราจะขจัดพวกเขาออกไป อย่าคำนับต่อผู้มีอำนาจของพวกเขาอย่าปรนนิบัติพวกเขาอย่าทำตามการงานของพวกเขาแต่จงโค่นล้มพวกเขาอย่างแน่นอนและทำลายเสาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาอย่างแน่นอน และเจ้าจงปรนนิบัติยะโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าและพระองค์จะทรงอวยพรขนมปังและน้ำของเจ้าและเราจะขจัดความเจ็บป่วยออกจากท่ามกลางเจ้า จะไม่มีใครแท้งหรือเป็นหมันในแผ่นดินของเจ้าเราจะให้เจ้าครบจำนวนวันของเจ้า เราจะส่งความหวาดกลัวของเราไปข้างหน้าเจ้าและทำให้เกิดความสับสน ในหมู่ประชาชนทั้งหมด ที่เจ้าไปถึงและทำให้ศัตรูทั้งหมดของเจ้าหันหลังให้เจ้า และเราจะส่งแตนไปล่วงหน้าพวกเจ้าเพื่อขับไล่พวกฮิเวชาวคานาอันและชาวฮิตไทต์ออกไปจากหน้าพวกเจ้า เราจะไม่ขับไล่พวกเขาออกจากหน้าเจ้าในปีเดียวเกรงว่าแผ่นดินจะกลายเป็นที่รกร้างและสัตว์ป่าจะมากเกินไปสำหรับเจ้า เราจะขับไล่พวกเขาออกจากหน้าเจ้าทีละน้อยจนกว่าเจ้าจะเพิ่มจำนวนขึ้นและได้รับแผ่นดินเป็นมรดก และเราจะกำหนดเขตแดนของเจ้าตั้งแต่ทะเลแห่งต้นกกถึงทะเลของชาวฟิลิสติน และจากถิ่นทุรกันดารถึงแม่น้ำเพราะเราจะมอบชาวแผ่นดินไว้ในมือของเจ้าและเจ้าจะขับไล่พวกเขาออกจากหน้าเจ้า อย่าทำพันธสัญญากับพวกเขาหรือกับผู้มีอำนาจของพวกเขา อย่าให้พวกเขาอาศัยอยู่ในแผ่นดินของเจ้าเกรงว่าพวกเขาจะทำให้เจ้าทำบาปต่อเราเมื่อเจ้าปรนนิบัติผู้มีอำนาจของพวกเขาเมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นกับดักสำหรับเจ้า